มันนั่นไม่มี
ผม
ผมอยู่ในในในถัง
ต่อได้ไหมครับ
โลหะอย่างอื่นที่ด้านนอก ผมเก็บไปเลย นี่ผมอยากให้ท้องที่เขาเอา
เย็บใช้ตรงมือเลยวะ
ทางผู้กำกับผู้การก็บอกว่าขออนุญาตทำลายทำลายซึ่งเราขอเก็บชิ้นส่วน ซึ่งนี้พี่ว่า
มึงแรกเหรอ ผมตัดสินใจตรงนั้นเลยไม่ได้คุยกันหัวหน้าส่วนต่อหัวหน้าส่วนคุยกันนี้
ไปเดี๋ยวก่อน
ขอให้ผมเป็นแนว
ครับครับ
ก็เป็นหน้าเบอร์ก่อน